สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคลิปการอ่านดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจการอ่านไพ่อ่านดวงสไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีกันย์ทุกคนเลย ขอให้ปีนี้ราศีกันย์เฮงๆรวยๆปังๆ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา อยากมีเงินมีทองขอให้มีดังใจ อยากมีคนรัก อยากให้ความรักสดชื่นก็ขอให้มีดังใจนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเริ่มต้นปีใหม่เดือนแรกของราศีกันย์เนี่ย ปีนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกเป็นอะไร ช่วงจังหวะนี้มุ่งมั่นเกี่ยวข้องกับการงาน การเรียน มีไฟมากๆเลยนะคะ Energy มาเต็ม หกไม้ แล้วก็ Page of Wands บางคนเนี่ย คือต้องบอกว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ย มีพลังงานนะคะ พลังงานของธาตุไฟ Energy การมี power การมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความสำเร็จในเรื่องของ สิ่งที่ตั้ง หวัง สิ่งที่ฝันไว้เป้าหมายนะสู้ไม่ถอย มีชัยในการแข่งขันนะคะ เป้าหมายเหล่านั้นคุณพิชิตได้ เจ็ดดาบ ราชาถ้วย The Star เป็นช่วงจังหวะของการที่เราเพาะบ่มเมล็ดพันธุ์บางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะลุยเพื่อที่จะพุ่งความสำเร็จ ที่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ ชื่อเสียงได้ด้วยนะคะ สองถ้วยสิบดาบแล้วก็เจ็ดถ้วย อืม สังเกตไหมว่า <laughs> ไพ่ธาตุดินไม่มีเลยนะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ต้องพยายามใจเย็นๆเข้าไว้ ใจเย็นแล้วก็อย่าใจอ่อนด้วยอ่ะยังไงนะ มาดูกัน ช่วงจังหวะนี้ภาพรวมเนี่ยโฟกัสในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ เป้าหมายมาแล้วก็มีความเข้มแข็งที่เกิดขึ้น แล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งหรือสิ่งที่คุณโฟกัสเนี่ยราศีกันย์ช่วงจังหวะนี้อ่อนไหวยบยาบเลยนะคะ เราก็โฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับความรักการมีคู่การเห็นอกเห็นใจ การรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ล่องลอยอยู่ด้วยเนี่ยเจ็ดถ้วยนะคะ อารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะนึกถึงเพียงสองสิ่งอะหลักๆนะคะ เหมือน energy ไฟลงที่งานที่การเรียน energy อีกส่วนหนึ่งลงที่ความรักนะคะ เรื่องเงินเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไร เอ๊ะ ยังไงนะคะ วางไว้ก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เดือดร้อนหรือแบบไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องเงินเท่าไหร่นะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่ายังไงนะคะ ช่วงจังหวะนี้บางคนไปพักผ่อนต่างจังหวัด ไปต่างประเทศได้ด้วย ไปอยู่กับธรรมชาติหรือว่าอยู่กับแสงของดวงดาวที่พราวบนฟ้า เติม energy ให้กับตัวเอง อยู่ในช่วงจังหวะที่อยู่ในโหมดของ ชีวิตเป็นศิลปะ เสพสื่อศิลปะต่างๆนานานะคะ อยู่กับเรื่องราวเหล่านั้นนะ ความสวยงาม ยังไงนะคะ เริ่มต้นมาดูที่เรื่องของการงานก่อน การงานมีโปรเจกต์มากมายเหลือเกิน ล่องลอยเต็มไปหมดนะคะ ทางเลือกตัวเลือกมากมายเกี่ยวกับเรื่องงานที่จะทำ คุณอาจจะปิ๊งไอเดียมีงานมากมายที่อยู่ในหัวคุณ โปรเจกต์ที่คุณอยากทำอยากสร้าง หรือว่าช่วงจังหวะนี้เขาเรียกว่าไอเดียบรรเจิดนะคะ ถ้าเราแต่งนิยายเนี่ยก็คือแต่งได้ดีหรือแต่งเพลงนะคะ อารมณ์ศิลปินมาเต็มนะคะ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆนานาอาจจะเยอะแยะมากมายล้น บางคน overload ด้วยนะ เออ ดังนั้นต้องเขียนต้องจดออกมาเป็นตัวอักษรนะคะ เพื่อให้ สติเราความรู้สึกเรามันช้าลง แล้วก็มั่นคงชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม มองว่าถ้าเราทำทุกสิ่งเจ็ดอย่างพร้อมกันมัน มันจะสำเร็จไปทุกเจ็ดอันหรอนะ เลือกมาสัก หนึ่งถึงสอง อันนะคะ เพื่อทำนะ มันมีแนวโน้มของความสำเร็จอยู่ตอนนี้คุณต้องการความชัดเจน ต้องการความมั่นใจ ต้องการเลือกที่จะทำนะคะ อ่ะ งานนะคะ สำหรับคนที่ รองานอยู่ มีตัวเลือกมากมายเกี่ยวกับเรื่องงาน มีคนมา support มีคนมาเสนอให้มากมาย แต่คุณอะเหมือนเลือกไม่ค่อยจะถูกนะว่า จะทำอะไรดี ช่วงจังหวะนี้เป็นแม่งาน เป็นคนลุยงานนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ที่เข้ามา งานที่คุณทำ ถ้าคุณทำมานานแล้วมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ยอดอะไรต่างๆนานาได้ตรงตามเป้านะคะ มีชัยในการแข่งขัน ก็มองว่ามีโอกาสได้งาน แล้วก็มีความสำเร็จ แซงหน้าชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ แล้วก็สำหรับบางคนมีการไปโรงเรียนอะไรเพิ่มเติมด้วย หรือว่าน้องๆหนูๆที่เรียนอยู่เนี่ย ช่วงจังหวะนี้ เรามีไอเดียมากมายแหละ เกี่ยวกับการเรียนต่างๆนานานะคะ ที่คาดหวังคาดฝัน แล้วคุณก็สามารถทำมันได้สำเร็จด้วย แต่มันต้องเหมือนไปทีละอย่างสองอย่างอะนะคะ ถ้า ถ้าเอาทุกอย่างมัน มันไม่ได้นะ ช่วงจังหวะนี้ไปสอบหรือว่าไปสมัครงานที่ไหนก็ มีแนวโน้มของการที่ได้รับชัยชนะนะคะ หรือเป้าหมายเกี่ยวกับงานมีความสำเร็จ ขอให้คุณมั่นใจ ขอให้คุณแน่ใจนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่น ว่าคุณคิดถูกแล้ว ทำถูกแล้ว คุณมาถูกทางแล้วนะคะอ่ะ ต่อมา มาที่เรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไง สำหรับบางคนได้เงินจากกองทุนบำนาญ นะ เงินตกเบิกอะไรที่รอคอย เงินบำนาญ เงินกองทุนอะไรที่แบบเหมือนเราออกจากงานอะไรประมาณนี้ มันมีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ทำราชการคือเงินมันถูกปรับขึ้นนะผลประโยชน์บางอย่างถูกปรับขึ้น บางคนทำยอดถึงเป้าอะไรยังไงก็ว่าไปนะคะ การเงินได้จากการงานนี่แหละ แล้วก็ในเรื่องของ การเงินเองยังไงนะคะ ช่วงจังหวะนี้ใช้จ่ายอะไรก็ต้อง แบ่งเก็บออมไว้บ้างด้วยนะคะ อย่าใช้จ่ายไปทั้งหมด แต่มีแนวโน้มว่าคุณแบ่งเก็บออมอยู่แล้ว จัดสรรอยู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน เงินทองอาจจะถูกใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ซึ่งมันถึงเวลาที่จะต้องจัดการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะ แล้วยังไงต่อนะ ในเรื่องการเงินเห็นเจ็ดดาบนะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพ หรือว่าการเอาเงินไปใช้จ่ายในรูปแบบที่ผิดประเภท นอกเหนือจากแผน มันก็อาจจะทำให้เราเสียหายได้ สถานการณ์สิบดาบที่เกิดขึ้น อาจจะมีบางเรื่องที่เราจะต้องได้ไปใช้เงิน ณ จุดนั้นนะคะ บางทีอาจจะหมายถึงในเรื่องของสุขภาพ ของญาติก็ได้ ญาติผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้ชายนะคะ หรือว่าตัวเราเองก็ได้นะคะ อ่า สิบดาบ อืม มันอาจจะถูกไปใช้จ่ายในเรื่องราวแบบนั้น อ่า ทีนี้ การเงินอย่างที่บอกนะ ได้จากงานนะคะ เงินตกเบิก เงินบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆนานาที่เข้ามาได้ตามนั้นเลย โฟลว์ตามนั้นนะคะ ต่อมามาที่เรื่องของความรัก ความรักเป็นยังไงเริ่มต้นที่คนมีแฟน สำหรับคนมีแฟน บางคนเนี่ยเป็นช่วงเยียวยาใจ บางคนเนี้ยห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นด้วยพื้นที่ระยะทางหรืออะไรใดๆ คุณกับเขารอวันที่จะมาพบเจอกัน ให้หมดตัวหมดใจทั้งสองคนนะคะ รอวันที่จะปรับความเข้าใจกันและกัน มีความคิดถึง มีความห่วงใย แล้วก็เราอาจจะคิดอะไรมากมายก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ช่วงจังหวะนี้ ฮีลลิ่ง เยียวยา ใจเราทั้งสองคน มันก็โอเคนะคะ คือแต่ถ้าเราเน้นดราม่าเนี่ย มันจะไม่โอเคละนะคะ เรื่องบางอย่างรอในเรื่องของเวลา แต่สำหรับบางคนต้องบอกว่าต่อไม่ติดเนาะ บางคนก็อาจจะเลือกที่จะโสดในเดือนมกราก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะรอจังหวะนั่นแหละ ถ้ากลับมาได้ก็กลับ ถ้ากลับมาไม่ได้ก็แยกย้ายนะคะ เพราะมันมีเจ็ดถ้วยอ่ะ มีโอกาสที่คุณจะมีตัวเลือกในเรื่องของความรักมากมาย แล้วก็มีสองถ้วยด้วยนะคะ ดังนั้นมองว่าถ้าโสดก็โสดไม่นานนะสำหรับราศีกันย์คนมีแฟนนะ แต่กับแฟนของเราเนี่ย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าคือไม่ฉันจะรอคนนี้ ฉันจะฉันจะดีลกับคนนี้แหละ ต้องใจเย็นให้มากๆนะ ช่วงจังหวะนี้ใจเย็น แล้วก็ให้โอกาสอย่าใจร้อนนะคะ Queen of Wands บางทีใจร้อน ชอบออกคำสั่ง ชอบให้ได้ดังใจนะคะ บางทีมันจะหลุดลอยกันไปเนาะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ต้องแบบพูดจาเป็นศิลปะ พูดเป็นบทเพลง ให้มันฮีลใจกันทั้งสองคนนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้ รอวันฉันพบเธอ อาจจะได้ไปดินเนอร์ใต้แสงดวงดาวก็เป็นไปได้นะทุกคน อันไหนที่ไม่ดีต่อใจเนี่ย ต้อง balance นะคะ เททิ้งไป ความรักมันต้องมีความสมดุลเนาะ ทั้งเราและเขานะ อ่ะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle ความรักราศีกันย์คนมีแฟนมกราคมนี้จะเป็นเช่นไร ขอหนึ่งใบ Calling in your soulmate อธิษฐานจิต เรียกหาคู่รักของคุณนะคะ ดึงดูดพลังงานคู่รักของคุณ ให้กลับมาห่วงใยใส่ใจกันเชื่อมสัมพันธ์กัน ถ้าเรายังมีบุญกรรมสัมพันธ์กันอยู่ ยังเป็นเนื้อคู่กันอยู่ ยังเป็นคนรักที่จะดูแล support กันอยู่ ขอให้เธอรักฉันเมตตากับฉัน ขอให้เธอกลับมาคุยกับฉันเร็วๆ กลับมาเจอกันให้อภัยต่อกัน ฉันให้อภัยต่อเธอทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมาเป็นที่รักของฉันนะจุ๊บๆ เนี่ย อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราอธิษฐานแล้ว โอ้ยเขายิ่งไป อืม มีคนใหม่เข้ามาแน่นอนนะคะ เพราะการอธิษฐานถึงเนื้อคู่ที่แท้จริง คุณเนี่ยจะดึงดูดเนื้อคู่ที่แท้จริงคุณเข้ามาในชีวิต อ่ะ ต่อมามาที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ช่วงจังหวะนี้มีเข้ามาคุย คนไม่ชัดเจนก็คุย คนที่เข้ามาใหม่ก็มี มีตัวเลือกมากมาย เสน่ห์เยอะนะคะ ช่วงจังหวะนี้ราศีกันย์ เสน่ห์เยอะมากมายเลย ไม่ว่าคุณจะลงแพลตฟอร์มไหนก็ตาม คุณจะยิง ad หรือไม่ยิง ad ก็ตาม มีคนเขาสนใจคุณ ส่ง message เข้ามา เข้ามาส่องคุณ เข้ามาดูคุณ เข้ามาคุยกับคุณ เอาคุณไปนอนฝันนอนเพ้อนะคะ อ่า แต่ว่าราศีกันย์ช่วงจังหวะนี้ก็เหมือน เราก็ยังไม่ได้มีตัวจริงอะไรใดๆนะคะ ก็ยังเหมือนเปิดกว้าง รับใบสมัครไว้พิจารณาอยู่ ประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ะ มาดูนะคะ การ์ด Oracle จะว่ายังไง นางฟ้านะคะ ความรักราศีกันย์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอหนึ่งใบค่ะ มกราคม New Love ทุกคน ความรักใหม่ๆกำลังก้าวเข้ามาหาคุณ จูฮุกกรูอะจูฮุกกรูนะคะ มาแล้วทุกคน <laughs> เคาะประตูหาเลยนะ เลือกเอาตามสบายเลยนะคะ อ่ะ ต่อมามาที่ราศีกันย์คนโสด ไม่ว่าคุณจะโสดแบบถาวรหรือจะโสดบ้างไม่โสดบ้าง โสดบางเวลานะคะ ช่วงเช้าอาจจะโสด ช่วงเย็นไม่โสดแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ มาดูซิว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงความรักนะคะ สำหรับความรักคนโสดที่ผ่านมา ฉันเทหมดทั้งหน้าตัก ทั้งหัวใจ ทั้งกายและใจ ทั้งเงินในบัญชีของฉันให้กับเขาหมดเลยนะคะ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ เหลือแต่ความว่างเปล่า ยังไงต่อนะคะ จริงหรือเปล่าไม่เหลืออะไรเลยนะ แต่ฉันก็ยัง หวังที่จะเจอในเรื่องของความรักคนที่จะเข้ามานะ ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะมีไปแอบส่องแอบมองแอบแชท แอบลุยทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ว่าจะอะไรใดๆนะ คุณก็ลุยทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันนะคะ มีแอบส่องแอบมอง ได้รู้จักคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย กลุ่มอินเทอร์เน็ต ทั้งในไทยต่างประเทศเอาหมดเลยนะคะ ยังไงนะคะ มีคนให้คำปรึกษาพูดคุยกัน พ่อม่ายแม่ม่ายได้หมดเลย ช่วงจังหวะนี้ตัวเลือกมากมายนะ สำหรับคนโสดเองต้องบอกว่าช่วงจังหวะนี้เว่นเวอร์นะ เว่นเวอร์มากเลย มีคนเข้ามาคุย คุยแบบสนุกสนุกขำๆอะไรใดๆนะ เหมือนว่าคนที่เราคาดหวังคาดฝันไว้จะเป็นคนไกล ไกลจากพื้นที่ที่เราอยู่ ไม่ใช่จะ นั่งรถแล้วก็ไปเคาะประตูหน้าบ้านได้อะไรแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะ เป็นความรักทางไกล ยังไปไม่ถึงตัว ถ้าไปถึงเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้แหละนะคะ แต่ด้วยความที่มีเจ็ดดาบเจ็ดถ้วยให้ระวังคนเจ้าชู้ด้วยเนาะ แล้วก็ King of Cups นะคะ อาจจะมีใครบางคนที่บอกว่าฉันโสด แต่จริงๆแล้วฉันไม่ได้โสดนะคะ บอกว่าเลิกกันแล้ว แต่ฉันยังไม่ได้เลิกนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องดูให้ดีๆด้วย อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ นางฟ้าจะว่ายังไง ความรักราศีกันย์คนโสด เดือนมกราคมนี้จะเป็นเช่นไร Engagement การมั่นหมาย ว้ายตายแล้ว จะเจอคู่มั่นก็ข่าวนี้แหละนะคะ เราอาจจะได้พบเจอเนื้อคู่ก็ได้ คู่มั่นหมาย ใครบางคนที่เขาหมายมั่นปั้นมือ อยากจะปลุกปั้มคุณให้เป็นเนื้อคู่ของเขา ปลุกปั้นนะ ไม่ใช่ปลุกปั้มนะทุกคน เออ เขา อยากจะคบกับคุณแบบจริงจัง อยู่ในความสัมพันธ์ที่ซีเรียสซีเรียสมากนะคะ ไม่ใช่คบกันแบบฉาบฉวย เออ มีใครบางคนที่เข้ามาจริงจังกับคุณนะเนี่ยนะคะ เลือกให้ดีๆแล้วกัน อาจจะมีตัวเลือกถึงเจ็ดคนให้คุณได้เสี่ยงโชคนะคะ ไม่สิมันเสี่ยงโชคไม่ได้เนาะเราต้องคัดกรองคัดกรองนะคะ อันนี้เป็นความรักนะความรักที่เราจะคัดกรองคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราที่เราจะไปมั่นหมายเราไม่ได้เล่นกล่องสุ่มนะคะทุกคนดังนั้นเลือกให้ดีๆในเมื่อเรามีโอกาสที่จะเลือกสักขนาดนี้นะคะมองว่าราศีกันย์ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องโอเคกับทุกคนนะคะคุณมีแนวโน้มที่จะเลือกอยู่นะ แล้วก็รอวันฉันพบเธอใครบางคนอาจจะเป็นความรักที่เป็นทางไกลแต่คุณกับเขาอาจจะมีคำมั่นสัญญาคำมั่นหมายที่ชัดเจนว่าฉันจะยกสินสอดไปขอเธอหรือจะมั่นหมายเธอนะคะอยากอยู่กับเธอมีลูกมีหลานกับเธอในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะรอในเรื่องของจังหวะเวลาแล้วก็ ความรักความฝันความปรารถนาที่มีต่อกันนี้มัน พร่างพราวประกายอยู่บนฟ้าเนี่ยเหมือนดวงดาว มีสิทธิ์เลือกไงช่วงจังหวะนี้ คนสวยคนหล่อทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะมีเสน่ห์เป็นคนดีอะไรก็ว่าไปนะคะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของไพ่นะคะมีอะไรอยากจะ บอกอยากจะเตือนเพิ่มเติมนะคะช่วงจังหวะนี้ดูแลในเรื่องของสุขภาพผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะคุณพ่อก็ได้นะคะหรือว่าผู้ใหญ่ ในที่ทำงานเราก็ได้ รวมไปถึงผู้ใหญ่ในที่ทำงานเราเขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็ว่าไปนะคะ มันมีสิบดาบตรงนี้นะแล้วก็ความสำเร็จบางอย่างอาจจะต้องรอในเรื่องของเวลาทำต่อไปมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็บางเรื่องสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการไปผ่าตัดอะไรหรือเปล่านะคะช่วงจังหวะนี้ถ้าเราเหมือนไปผ่าตัด ร่างกายเราเนี่ยมันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะมีเกณฑ์ที่จะสวยมีเกณฑ์ที่จะปังก็เป็นไปได้หรือว่าการแก้ไขในครั้งนี้การไปพบคุณหมอในครั้งนี้มันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเราได้นะคะเห็นสิบดาบปุ๊บอ่ะถ้าเราไม่ได้ล้มหมอนนอนเสืออะไรใดๆนะคะการแก้ดวงอาจจะหมายถึงการไปขูดหินปูนหรือว่าแนะนำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยไปขูดหินปูนก็ได้นะไปทำฟันนะคะเสียเลือดจากการทำฟันเนาะเออหรือว่าจะไปบริจาค เกี่ยวกับเรื่องของผ้าห่อศพลงศพ ทำบุญเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับด้านนี้ก็เป็นก็ ทำบุญเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับด้านนี้ก็จะช่วยลดทอนนะคะในผลร้ายๆเนี่ยที่จะตามมาได้ อ่ะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ มิจฉาชีพเยอะเนาะต้องระมัดระวังนะคะรวมถึงใครบางคนที่เจ้าชู้กระล่อนปิ้นป้อนหลอกลวงนะคะคุณต้องรู้ทัน ต้องเอาตัวรอดให้ได้ อ่ะต่อมามาดูในส่วนของข้อความจากจักรวาลนะคะมีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนราศีกันนะคะในช่วงจังหวะนี้ขอหนึ่งใบ เมื่อคุณละทิ้งคนที่คุณเคยเป็น คุณจะกลายเป็นคนที่คุณควรจะเป็น นี่ เมื่อคุณละทิ้งคนที่คุณเคยเป็น คุณจะกลายเป็นคนที่คุณควรจะเป็นนะคะ คนที่ จะสำเร็จ หรือจะก้าวหน้าในชีวิตนะคะ จะต้องไม่กลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายังทำอะไรที่เป็นเดิมๆ ผลลัพธ์มันก็เท่ากับเดิมๆ เดิม อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงการกระทำ เปลี่ยนแปลงความคิด แน่นอนว่าผลลัพธ์มันแตกต่างกันไป อ่า สำหรับบางคน หยุดนิ่ง เพื่อที่จะเตรียมพุ่งนะคะ อาจจะหมายถึงการละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง เรื่องราวที่เสียใจ เรื่องราวที่เคยเป็น ตอนนี้คุณมีไอเดียมากมายที่คุณเพาะบ่มเมล็ดพันธุ์ที่รองอกรอเติบโตขึ้นมา คุณอาจจะกำลังซุ่มที่จะทำอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงตัวคุณเองทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความก้าวหน้าและเติบโตในชีวิตของคุณ นะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะไม่ได้เป่าประกาศให้ทุกคนรู้ ไม่ได้ปักธงปักหมุดไว้บนหน้าเฟซว่า ปีนี้ฉันจะลดหุ่นให้ได้ ยี่สิบ กิโลนะคะ อันนี้คือเป้าหมายของแม่หมอ ซึ่ง <laughs> มันกลายเป็นจะเพิ่มไปซะมากกว่านะคะ อ่ะ การประกาศ เรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับคุณ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงภายในด้วยตัวคุณเอง เปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง อันเนี้ยมันเป็นความเข้มแข็งที่อยู่ภายในของคุณนะคะ คุณจะสามารถที่จะเซอร์ไพรส์ตัวคุณเองและผู้อื่นได้ด้วย แล้วก็มันเหมือนตัวเนี้ยเป็นเป้าหมายนะคะ The Star พักเพื่อพุ่งนะ สำหรับบางคน ละทิ้งอะไรบางอย่างหรือเปล่า ยอมทิ้ง ยอมทิ้งอะไร อาจจะหมายถึงยอมทิ้งในเรื่องของความสำเร็จ ความสุขสบายของตัวเอง ที่เป็นณตอนนี้ บางคนติดอยู่ในโหมดของ safe zone ฉันจะทำงานที่นี่ที่เดิม ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะกอดเก้าอี้ให้มั่นเลยนะคะ ถึงแม้ว่าต่อปีเนี่ยจะขึ้นเงินเดือนสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชีวิตก็วนลูปอยู่แบบนี้นะคะ มันไม่ได้เติบโต มันไม่ได้ก้าวหน้าอะไรใดๆนะ สำหรับบางคนเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เลือกที่จะเสี่ยงนะคะ หนึ่งดาบคิดถูก ทำถูกแล้ว มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณมีความคาดหวัง มีความคาดฝันมากมาย คุณมีโอกาสที่เข้ามา แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะ ลงมือทำหรือเปล่า หรือคุณจะปล่อยให้ไอเดียเหล่านั้นล่องลอยไปล่องลอยมานะคะ ขอให้ราศีกันย์มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา สวัสดีปีใหม่ค่ะ